โอมคันลุกกูจะปลุกหนุมานให้หน้าที่การงานข้าจงรุ่งเรืองทำการสิ่งใดก็ให้สะเทือนถึงเมืองมั่งมีซึ่งเงินทอง
ตอนนี้ผมมาวาดรูปอยู่บิ๊กซีใหญ่ลพบุรีแล้ว โอเคมาเคลียร์งานลูกค้าให้จบกันดีกว่า โอเคครับผม โอ้โห ผมขี่รถมาแม่งโคตรเวียนหัวเลย โอ้โหปวดหัว ข้างเดียวโอ้โห อะไรวะแม่งโดนแฝงเข้าไป ครับเคลียร์งานดีกว่า ครับ เดี๋ยวเสร็จตรงนี้ก็ต้องมีลายกระดกอีกครับ เพชรเรียนสั่งงานอยู่วิกซีใหญ่ลพบุรีนะครับ นั่งว่าอยู่ตรงเมเจอร์ ตรงร้านโทรศัพท์พี่ปานะครับ จะไปแล้ว ตอนนี้ผมได้พวงมาลัยแล้วครับเดี๋ยวผมจะทำพวงมาลัยด้านนี้แล้วก็ทำข้อมือทำ กล้ามเนื้อมือใกล้ใกล้เสร็จแล้วผมว่าวันนี้ น่าจะเสร็จองค์ขันธกุมารนะ เสร็จเลยล่ะเอาละผมเอาเอาเสร็จเลยว่ะ ดีไม่ดีงานวันนี้เสร็จเลย โอเคครับ เอานี้ดีกว่า ผมตั้งเป้าให้ตัวเององค์ขันธกุมารเสร็จครับคุณแม่ครับองค์ขันธกุมารเสร็จ ถ้าเกิดยังไงผมมีพลังผมก็จะทำให้เสร็จเลยภาพนี้แต่ วันถ้าไม่ถ้าพลังไม่ถึงผมก็จะไปใส่กระหนกวัน วันจันทร์ วันวันนี้วันอะไรวันนี้ผมเบอร์มา เนี่ย ก็วันนี้วันอะไรเนี่ยผมดูนี่ นี่วันอะไรวันนี้ เอ้าวันนี้วันศุกร์เองเหรอ เอ้าวันนี้วันศุกร์เองเหรอ โอ้มีเวลาอีกตั้ง มีอะไรอีกตั้งสองวันนะแต่ว่าขอภายในอาทิตย์หน้า ก็เหมือนทั้งอาทิตย์แหละภายในอาทิตย์หน้าดีไม่ดีวันจันทร์ได้งานเลยคุณแม่ครับ โอเคครับวันนี้องค์ขันธุมานเสร็จครับคุณแม่ครับผมบอกเลยผม โอ้ยนอนเมามาสองวันสองคืนละ หัวทิ่มคอห่านเนี่ยนะอ้วกแตกอ้วกแตกกับข้าวหอม <laughs> กินอะไรขนาดนี้วะเนี่ยโอเคครับไปองค์ขันธุมาน ทุกคนทุกคนนะผมหยุดเล่ายาวผมโอ้โหไม่ไหวข้าวหอมมันเล่นผมจะตายอ่ะผมกว่าจะฟื้นได้ขนาดนี้ผมไม่นอนโซมเลย แม่ไปดูสภาพอ้วกแตกไปเลยไอ้น้อง แม่จับเก็บห้องอีก เนี่ยผมไม่มีกางเกงเลใส่เลยแม่จับห้องผมไม่ต้องไปซักหมดแล้วโอ้แม่ไม่ต้องซักผมมีกางเกงใส่ โอเคครับขอบคุณแม่ผมครับโอ้แล้วก็โอเคครับผมผมไม่ได้เด้งผมไม่เมาเยอะเอง กาไปใช้หนี้แม่งเล่นไปเมาเลย โอเคครับผมขันทำงานคู่ครองทุกคนนะครับขอบคุณวิทยาบรีให้นั่งทำงานครับมา ไปจบงานดีกว่า ครับโนว่าไม่สวยกราบขอโทษคุณแม่นะครับ ที่นี่บิ๊กซีใหญ่ลพบุรีครับ เริ่มจะทำมือแล้วครับวาดไม่สวยโทษทีครับคุณแม่ครับขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีที่นั่งวาดรูปครับ พี่ชายที่ตลาดนัดบิ๊กซีใหญ่ร้องเพลงแล้วนะครับ ได้ยินนะ นี่ครับของขายเยอะแยะเลยนะครับผมอยู่หน้าเมเจอร์ครับอยู่ร้านโทรศัพท์พี่ปานะครับ โอเคครับมา ทำให้ดีที่สุดครับแต่วันนี้องค์ขันธกุมารต้องเสร็จครับขอให้องค์ขันธกุมารคุ้มครองทุกคนนะครับหยุดอัดแล้ว เดี๋ยวผมจะใส่ผ้าตรงนี้แล้วก็ใส่กระหนกหัวไหล่ก็จบฝั่งนี้แล้วแล้วก็เหลือมือกับ ข้อแขนแล้วก็มือแล้วก็ผ้านิดหน่อยก็จบแล้วครับองค์ขันธกุมารครับ แล้วก็เดี๋ยวมาลุยกันหนกกัน ตอนนี้เพิ่งบ่ายสองเลยห้าทีบ่ายสองโอเคครับงานคงบรรลุเป้าหมาย ที่จะให้องค์ขันธกุมารเสร็จแล้ววันนี้ครับ วาดไม่สวยกลับขอโทษครับคุณแม่ครับจะทำให้ดีที่สุดครับตอนนี้ได้มือแล้ว <laughs> องค์ขันธกุมาร โอเคครับโน้ตว่าไม่สวยกลับขอโทษคุณแม่นะครับสู้ตายขอบคุณกล่าวของบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีให้นั่งทำงานครับนั่งทำงานลูกค้าครับ ต้องรีบเคลียร์ก่อน งานอื่นจะจะเข้ามาอีกแม่งไม่มีเวลาทำแน่เลยแล้วก็ต้องคุมเรื่องเมาตัวเองด้วยครับ โอเคครับขอให้องค์ขันธกุมารคุ้มครองนะครับ ป้าไม่สวยกราบขอโทษคุณแม่ครับขอให้องค์ขันธกุมารคุ้มครองทุกคนนะครับไปแล้ว วาดต่อ เออคุณแม่ครับตอนนี้เหลือฝั่งนี้เหลือแค่ผ้าแล้วครับ ทำหัวไหล่แล้ว เดี๋ยวก็จะเหลือมือแล้วก็ผ้าแล้วก็ข้อแขนฝั่งนี้ก็จบแล้ว ตอนนี้บ่ายสองครึ่งอ้ายจะเสร็จไหมจะบรรลุเป้าหมายไหมวันนี้ต้องเสร็จเสร็จองค์ขันธกุมารนะ โอเคเด็กๆเต็มแล้ววันนี้เด็กพี่บูลเด็กอะไรเต็มไปหมดเลย เต็มห้างเลยครับ ถ้าเกิดมีปัญหาศิลปะก็มาสอบถามได้นะเด็กๆโอเค ขอให้องค์ขันธกุมารคุ้มครองครับคุณแม่ครับสู้ตายครับ เดี๋ยวคงได้เห็นงานเสร็จองค์ขันธกุมารแล้วผมก็ลุยกันหนกให้เต็มแผ่นเลย นะครับเพราะว่าแบบที่ให้มาไม่มีความเป็นไทยผมอยากจะใส่ความเป็นไทยเข้าไปเลยใส่กระหนกนี่อันนี้เป็นลายอินเดียนะ โอเคครับ อยู่บิ๊กซีใหญ่ลพบุรีครับ อยู่หน้าเมเจอร์นะ อยู่ร้านพี่ปา โอเคครับ เด็กเต็มไปหมดเลย โอเคครับ ขอให้องค์ขันธกุมารคุ้มครองนะครับ สู้ตายครับ งานได้จบๆครับ จะได้เดี๋ยวงานอื่นเข้ามาจะได้ลุยงานป้องงานปั้นอะไร โอเคครับแล้วบ้านไม่สวยกล่าวขอโทษทุกคนครับ องค์ขันธองค์ขันธกุมารคุ้มครองครับ ตอนนี้ผมเสร็จองค์ขันธกุมารฝั่ง ฝั่งขวามือผมแล้วครับ แต่ฝั่งขวามือของท่านจะเป็นซ้ายมือของผมเนี่ย ผมเหลือซ้ายมือของผม ฝั่งขวามือของท่านนะครับ เดี๋ยวมือจับขุยแล้วก็มีผ้าแล้วก็มี ข้อแขน โอเคครับ ได้จบงานกัน วันนี้เป้าต้องเสร็จ โอเคครับ ตอนนี้กี่โมงแล้ว อีก อีกสิบนาที บ่ายสามโอเคครับ สู้ตายครับ คุณแม่ครับวาดไม่สวยขอโทษนะครับ เดี๋ยวส่งรูปให้ดูครับ วาดไม่สวยโทษทีครับน้องก็ฝีมือไม่ดีครับขอให้องค์ขันท่านมาคุ้มครองทั้งโลกเลยขอบคุณพี่ซีใหญ่บริครับ จะจบงานแล้วตั้งใจไม่ออกไปเที่ยวไปกินเหล้าได้แม่งเสร็จไปนานแล้วไอ้โน้ตมึง เดี๋ยวกล่าวขอโทษลูกค้ากล่าวขอโทษทุกคนครับที่เมาครับกลัวเมาแล้วพูดอะไรไม่ดีจังเลย เดี๋ยวโดนจับอีกโดนจับอีกเข้าคุกใหญ่เลยคนนี้ โดนคุมประพฤติอยู่เนี่ยไอ้โน้ตโอเคครับขอให้องค์ขันทั้งมารคุ้มครองทั้งโลกครับมีความสุข นี่ผมล่างมือแล้วก็ผ้าแล้วก็ข้อมืออีกฝั่งขุย ฝั่งเสร็จหมดแล้วครับ ผมให้เวลาตัวเองช้าสุด หกโมงเย็น แต่ผมว่าน่าจะทำเร็วกว่านั้นแล้วตอนนี้เพิ่งบ่ายบ่ายสาม เหลืออีกสิบห้านาทีครึ่งเออคุณครูสวัสดีครับ <laughs> คุณแม่โซ่คุณครูพระนารายณ์ ครับผมเขาเขาเรียกถูก็อย่าไปถูให้เขาครับคุณแม่ครับ คิดถึงโซ่ครับ ครับคุณครูสวัสดีครับ ครับผม คุณครูพระนารายณ์ ตอนสมัยผมเรียนอยู่คุณครูก็เป็นครูผมแล้วก็ลูกเขาก็เรียนรุ่นเดียวกับผมโซ่โซ่ห้องตามแต่ผมเรียนไม่เก่งไงผมจะผมจะเก่งเรื่องกีฬากับศิลปะนะ โอเคครับผมอยู่ห้องนู่นสิบสามห้องเก้าห้องสิบสามนะ ผมเรียนห่วยครับไม่เก่งสามัญครับโอเคครับมาลงเงาอย่าจบงาน ว่าไม่น่าถึงหกโมงครับ โอเคครับลูกค้าจากต่างประเทศไลน์มา สั่งงานโน้นหน่อยเถอะ <laughs> อยากทำงานไปอยู่ต่างประเทศครับโอเคครับขอให้องค์ขันธกุมารคุ้มครองทุกคนครับ ถ้าสู้ไม่ไหวก็ต่อโน้ตได้โน้ตไม่ได้ใจร้ายอะไรนะครับหาตังค์ใช้หนี้ครับ ตอนนี้ไม่กินเบียร์กินเหล้าก็รีบใช้หนี้ให้หมดลพบุรีเดี๋ยว <laughs> ได้เก็บบ้างได้ไปซื้อตัวเก็บไฟโอเคครับขอบคุณพี่เตียลพบุรีให้นั่งทำงานครับได้เรียกใช้ได้ครับ โอเคครับ โอ้องค์ขันธมาคุ้มครองครับมาลงเงากันดีกว่า ตลาดนัดบิ๊กซีใหญ่ตรงนู้นนะครับของขายเต็มเลยนะครับอย่างน้อยก็เบื่อๆก็ไปนั่งตรงนู้นนะเดี๋ยวเอารูปใหญ่มาองค์รอสิบ องค์สมเด็จย่ามาตั้งครับ นะครับตอนนี้เคลียร์งานลูกค้าก่อน เราไม่ได้เอามาโอเคครับ มาดูงานใกล้ๆได้นะ นี่ครับอย่าลงเงาแล้ว ตอนนี้ข้างนอกฝนตก บ่ายสามเหลืออีก ยี่สิบห้านาที สี่โมงสี่โมงเย็น โอเคครับ มา เดี๋ยวผมดูว่าจะทำคุยหรือข้อมือดีไหม ได้จบงานกันแต่ดูถ้าฝนตกจะอยู่สักพักหนึ่งโอเคครับยังไงก็บรรลุ บรรลุเป้าหมาย โอเคครับคุณแม่ครับเดี๋ยว คงได้รับงานครับ เด็กๆประถมเริ่มกลับมาจากโรงเรียนกันแล้ว โอเคครับ โอเคครับผมอยู่วิซีใหญ่บุรีกับคุณวิซีใหญ่รุลีที่ให้นั่งวาดรูปครับ มาเคลียร์งานกันต่อ โอเคครับจะจบงานแล้วครับ นี้ผมวาดคุยแล้วก็มือเสร็จแล้วครับเหลือข้อข้อมือ แล้วก็ผ้าหัวไหล่ แล้วก็จบงานแล้วครับดูนี่มีเป็ดด้วยน่ารักเลย หัวคุยเป็น ตอนนี้ผมกลับบ้านแล้วครับผลหายเก้าเหรียญ กลับมาแก้ ข้อข้อแขน ไอ้ข้อมือ ให้ใกล้เคียงกันมากที่สุด โอเคครับเพราะว่า ทำวิกซีข้อมือตรงนี้เล็กไป ก็เลยมาแก้ให้พอดีพอดีกันใกล้เคียงกัน โอเคครับกลับบ้านแล้วครับพอแล้วเดี๋ยวผมอาจจะพ่นผมจะพ่นเคลือบ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นกระหนกวาดกระหนกไปโอเคครับ อันนี้ตัวสำคัญเอ้ย องค์ขันธมาสำคัญเสร็จแล้วครับคุณแม่ครับวาดไม่สวยโทษทีครับอย่าส่งรูปให้ดูครับ กลับบ้านแล้วครับ บิ๊กซีใหญ่ลพบุรีแล้ว มือดำเลยเพราะว่าต้องตั้งร้านภาพถ่านแบบมือผมจะดำ แล้วมาวาดกระดาษขาวอีกผมต้องรีบไปล้างมือก่อนไปเคลียร์งานลูกค้า โอเคครับใครจะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ ตั้งร้านแล้ว ขอให้องค์ฟ้าชายองค์รอสิบ ทรงพระเจริญนะครับขอให้องค์สมเด็จย่าคุ้มครองทุกคนนะครับขอให้องค์ องค์ฟ้าเทพทรงพระเจริญครับ ชอบงานไงมาขอบูชานะครับเดี๋ยวเสร็จงานลูกค้าผมก็จะเคลียร์งานองค์พระองค์พระราชินีแล้วครับ องค์พระพระราชินีใน ในละในในในรัชกาลที่สิบ <laughs> ติดอ่างเลยครับ โอเคครับอย่าเคลียร์องค์ขันธนุมานอย่ามาใส่องค์ประกอบก็จบงานแล้ว จะเสร็จไหมนี่วันนี้มาดูกัน ขอบคุณพี่ซีหยาบลีให้นั่งวาดรูปครับ คนเต็มเลย ตลาดนัดอยู่ตรงตลาดนัดบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีนะครับ ตัวเล็กมาหาเงินร้องเพลง <laughs> โตให้ตัวเล็กเลย โอเคครับอย่าไปล้างมือก่อนแล้วเคลียร์งานกัน วันนี้คงไม่ได้ออกไปไหน ผมไม่สบาย ปวดหัว สงสัยอดหลับอดนอนนะ โอ้โห ไม่กล้าขี่รถออกไปไหนเลย เวียนหัว นอน จะเล่นเกมดูหนังไม่เวียนหัวเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปส่งให้นะครับคุณพ่อคุณแม่ครับขอโทษครับอยู่ส่วนไข่ก็เรียนไม่ได้ออกไปไหนแล้ววันนี้ โอ้เวียนหัวปวดหัวมาก แล้วหาอะไรเย็นยืนเนี่ยเวียนหัว
โอมคันลุกกูจะปลุกหนุมานให้หน้าที่การงานข้าจงรุ่งเรืองทำการสิ่งใดก็ให้สะเทือนถึงเมืองมั่งมีซึ่งเงินทอง